คุณทิพย์บอกให้เดินมาดูตรงนี้ มันจะคล้ายๆต้นกวางตุ้ง แต่ไม่ใช่กวางตุ้ง เป็นอีกชนิดหนึ่ง โอ้ ใบ ใบเขายาวนะ แต่ว่าความเขียว ก็เหมือนกวางตุ้งจริงๆ นี่ค่ะ ก้านข้างล่าง ก็เยอะเลย สวย อากาศร้อนค่ะ ละลายละ อันนี้คุณทิพย์บอกว่าให้มาเดินดู เพราะว่ามันเหมือนกวางตุ้งมาก แต่ว่ามันไม่ใช่ รู้สึกว่าใบจะหวานมากกว่ากวางตุ้งนะคะ ก็อร่อยอะค่ะ อย่างนี้ต้องไปชิมกวางตุ้งอีกที เปรียบเทียบกัน ก็ถ้าไม่บอกว่ามันไม่เหมือนกัน ก็จะว่ามันเหมือนกันอยู่นะคะ กับกวางตุ้ง เนี่ยค่ะ ต้นนี้ พักพักพัก ทดลองปลูกค่ะ มีไม่กี่เมตร หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ประมาณสิบเมตร ใจละลาย ใจละลาย หน้าละลาย หน้าละลาย เพราะตอนนี้ร้อนแล้วค่ะ ไม่ใช่คุณทิพย์ไม่เคยบ่นเลย นี่ก็ละลายไม่รู้จักกี่รอบแล้วมั้งคะ <laughs> ชีวิตอยู่กับสวน ไว้ที่เมื่อกี้คุณทิพย์บอกว่าให้ลองชิม อันนี้ชิมแล้วจากข้างหลังนะคะ มันก็จะออกหวานๆ แล้วเดี๋ยวลองชิม คะน้า เออไม่ใช่ ใจอยู่ที่คะน้าเลยค่ะ ราดหน้า <laughs> กวางตุ้ง อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ เป็นใบอย่างนี้ อืม แล้วลองชิม ใบอันนี้เขาจะมีความแข็งแรงมากกว่านะคะ อันนี้จะเป็นใบเล็ก นะ เปรียบเทียบ นั่นไงคะ เพราะว่าที่ข้างหลังที่ทดลองปลูกกันเนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้จะมีความหวานมากกว่าหน่อยนึง อันนี้ก็ธรรมดา ไม่หวานไม่ขมไม่อะไร ก็เป็นไปตามรสกวางตุ้งที่เราเคยชินกัน และพันธุ์มันแตกต่างยังไงคะ จากกวางตุ้งที่ตอนนี้กำลังทดลองอยู่
ตรงอ๋อค่ะ ตรงนู้นนะคะ
ค่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่ เมล็ดเขาอะเหมือนกันเลยนะคะกับกวางตุ้งเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเออ ทิพย์ยังไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไง
มันหวานออกหวานหน่อยค่ะ
หวานนะคะ อยากอยากเอาไปลองไหม
แล้วใบใบมันจะอ่อนๆกว่าหน่อยมีความพริ้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก้านก็เหมือนกันแล้วก็แต่ว่าในขณะที่ว่าถ้าอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่มีลำต้นใช่ไหมคะมีลำต้นไหมไม่มีนะ
มีก้านไม่มีค่ะ
มีแต่ก้านก้านนะ
ค่ะก้านชูมาทีละใบทีละใบทีละใบก็เป็นอย่างนี้เป็นกอนะคะ
ค่ะ ทิพย์ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อแต่ทดลองปลูกเพราะอะไรคะ
ทดลองคุณผู้ชายเขาบอกว่า
ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
มันคิดว่าเป็นกวางตุ้งอะค่ะ คุณพรนะคะ
ค่ะ
เขาเขาสั่งซื้อที่ฮอลแลนด์นะคะเมล็ด แล้วทีนี้เขาดูบอกเขาบอกว่ามันเหมือนกับกวางตุ้งเลยนะใบมันเหมือนกวางตุ้งเลย แต่ทิปก็บอกแล้วว่าอ๋ออันนี้คนไทยไม่ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใบมันจะยาว
แต่เพราะว่าเขา ไม่รู้จัก ทีนี้อ่าอ้าลองสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แต่ความจริงถ้าไม่บอกก็ก็ไม่รู้นะถ้าไม่สังเกตค่ะ
ก็เลย นั่นแหละคะ ค่ะ
แต่ว่าพอดูจริงๆแล้วมันยาวกว่าของกวางตุ้งธรรมดา
ยาวกว่า ยาวกว่าต้นใหญ่กว่าแต่ไม่ทราบว่ามันยังมันแข็งไหมคะ หยาบไหมแข็งไหม
ไม่ไม่มันนิ่มมันจะหวานนิดนึง
อ๋อ
ใบอะค่ะ
แต่มีพี่คนที่ทำงานนี่แหละค่ะเขาก็เอาไปกินที่บ้านเขาบอกว่าเอออร่อย เขาเขาเขาเอาลองเอาไปอ่ากินกับน้ำพริกนะคะ
ค่ะ
ก็บอกอร่อยแต่ทิพย์ยังไม่ได้ลองเลย <laughs> ยังไม่อันนี้ แต่กวางตุ้งเนี่ยแหละชอบมากทิพย์อะ กวางตุ้งจะชอบมากกว่าคะน้าด้วยซ้ำไป แต่คะน้าแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยทานคะน้าคะน้านะคะแต่ตอนนี้ก็คือ
นี่ ค่ะ
เกือบทุกวัน
เมนูอะไรดี
<laughs> ค่ะใช่ เกือบทุกวันถึงถึงเอ่อนึกหาเมนูไม่ได้ก็ข้าวผัดใส่คะน้าใส่นู่นใส่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะประมาณนั้นคะน้านี่คือเขาทำได้หลายเมนู
ใช่
ค่ะ กวางตุ้งนี่ก็ ไม่ได้หลายเมนูนะกวางตุ้งก็ ก็
จะเป็นพวกต้ม
ก็โอเคอยู่ก็คือ
ค่ะ
ทำอ่อม ต้มแกงเนาะ
จ้ะ
อ่าผัดไม่ได้เนาะผัดก็ได้แต่ว่าส่วนมากคนจะไม่ ค่ะ เอ่อ กวางตุ้งนี่ค่ะนึ่งใส่ปลาอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ต้นเขาสวยมากเลยคุณ
ใช่
ตอนเขาเด็กๆอ่ะ ดูเหมือนกับไม่นะ
<laughs>
ค่ะตอนเขาเด็กอ่ะคือเขาตอนตอนที่เขาออกมาใหม่ๆไม่น่ากินเลยนะคะ มันมันมันเขียวปี
แต่ตอนนี้
มันเขียวปีแล้วทีนี้มันแบบ เออเฮ้ยไม่มีใครชอบเธอหรอกอะไรประมาณนี้เลย <laughs> ทีนี้พอเขาโตมาเพราะว่าเมล็ดพันธุ์นี้ค่ะ คือเพิ่งจะสั่งมานะคะ แล้วทิพทิพก็เห็นว่าอ๋อเป็นกวางตุ้งดอกก็เลยสั่งมาแล้วทีนี้มา ใบคือเขาจะเขียวมากนะคะคุณแล้วทางนู้นอ่ะก็เป็นกวางตุ้งเหมือนกันแต่อันนั้นเขาจะแบบว่าสีเขียวอ่อน แล้วมันน่าทาน เดี๋ยวคุณต้องเอาไปทานลองใส่กันดูว่าจะจะเป็นยังไงแต่อันเนี้ยที่แรกเลยเนี่ย
ได้ได้ได้ ค่ะ
อืมมันทำไมขี้เหร่จังตัง ทีนี้พอเขาโตมาสวยเลยเนี่ยเห็นไหมคะ
แย่งกันเลยตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือเขาสวยแล้วก็แบบคือมันพอดีไม่ไม่ใหญ่ แต่ก่อนนี้ที่ปลูกอ่ะ คืออย่างหนึ่งกระถางเนี่ยก็ใส่แค่อ่าข้างละสี่ต้น แต่ตอนนี้น่ะเป็นเป็นสิบสิบทีนี้มันก็เลยดูเล็กลงแต่แต่ต้นนี้ใหญ่อยู่ จริงๆแล้วน่ะถ้าถ้าเรา ถ้าเราอ่า ถ้าเราเก็บไว้นะคะเขาก็จะออกมาใหม่เขาคือเขาก็จะป่งป่งขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ทีนี้เราก็จะเอาออกหมด เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เขาจะมีแขนงออกมาอีก ก็เก็บได้อีกถ้าสมมติว่าเราปลูกห่างๆนะคะแต่นี่มันถี่เกินไปแต่คือ
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ไม่ค่อยแพงด้วยทิพย์ก็เลยว่า หยอดไปทีละแถวเหอะมันจะได้แบบไม่ต้องมีเวลาไม่ไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะมาริใบ ทำความสะอาดแล้วก็ขึ้นมาก็คือไม่ได้สมบูรณ์นะคะแล้วก็เขาใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ก็เลยเอาปลูกใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราคือเขาจะเด็ดกินไปเรื่อยๆ
ดีจัง